ตลาดตันหยงมัด นี่ปิดเป็นส่วนใหญ่คนไทยคนจีนหนีหมด แล้วเขาก็จะมีจดหมายมาเสียบไว้ขอซื้อกิจการ ถ้าไม่ซื้อตอนกลางคืนเขาก็รถเข็นมาขายของ เปิดไฟขายของอย่างอิสระเสรีเปิดท้าย คือขายมันอยู่ตรงหน้าร้านนั่นแหละ เจ้าของร้านก็ไม่กล้าเปิด นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการรุกทางเศรษฐกิจ ทีนี้การปิดล้อมทางการศึกษาทำยังไงครับปิดล้อมทางการศึกษาก็ด้วยแก่การฆ่าครู ผู้อำนวยการโรงเรียนครูใหญ่เพื่อให้ครูนั้นหนี ครูเมื่อผู้อำนวยการโรงเรียนถูกฆ่าหนีไม่ได้เอาน้ำมันราดเลยจุดไฟเผา จุดไฟเผาทั้งเป็นในลักษณะนี้ ท่านดูสภาพแล้วกัน นะครับ ว่า ใครมันจะทนอยู่ได้ครูที่เห็น ผู้อำนวยการของโรงเรียนของตัวเองถูกฆ่าแบบทารุณอย่างนี้คนที่เหลือมันก็ ฝันหนีดีฝ่อหมดก็ต้องขออพยพขอย้าย ก็เป็นโอกาสที่เขาจะสวมเอาครูอัตราจ้างเขาเรียกครูอัตราจ้างเข้ามาแทน ครูอัตราจ้างมาจากไหนครับ ในปัจจุบันนี้ มหาวิทยาลัยเปิดหลายแห่ง เราเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา ศึกษา นะครับ แล้วเมื่อเรียน2 ปีเขาก็กู้เงินกยศ. พอกู้เงินกยศ.ได้ก็เป็นค่าเครื่องบินไปตะวันออกกลาง ไปเรียนต่ออีก2 ปีกลับมาได้ BA แต่ BA ที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยมันเป็น BA ทางศาสนา แล้วเมื่อเข้ามาแล้ว ครูตรงนี้ว่างเขาก็ขอบรรจุ ในแทนไปตำแหน่งของครูอัตราจ้างนี่คือผลที่กำลังถูกรุกทางด้านการศึกษา ทำให้ครูที่เข้ามาสอนนั้น ไม่ต้องพูดกันเรื่อง ภาษาไทยแล้วเพราะปัจจุบันยิ่งหนักเข้าไปอีกในเมื่อสอบต.ได้เปิดโอกาสให้เด็กที่ จะเข้าเรียนโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนไม่ต้องผ่านโรงเรียนสามัญแล้วแต่ก่อนเราต้องผ่านโรงเรียนสามัญซึ่งเป็นโรงเรียนของคนไทยมีครูไทยสอนปัจจุบันไม่ต้องแล้วครับ ทางสอบต.ได้เปิดโอกาสให้เขาเข้าโรงเรียน ตาดีกาโรงเรียน สอนศาสนาเอกชนได้โดยไม่ต้องผ่านโรงเรียนสามัญเพราะฉะนั้นช่วงล่างที่เราเคยสอนภาษาไทยสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ไม่ต้องสอนแล้วครับตอนนี้เขาก็ ว่าทางเรื่องศาสนาอย่างเดียว นะอันนี้ก็เป็นการปิดล้อม ทางการศึกษา ปิดล้อมทางเศรษฐกิจแล้วทางการศึกษาแล้วทางสังคมศาสนาแล้ว การเมืองการปกครองตอนนี้ 90% ผมบอกได้เลยการเมืองการปกครองเพราะว่าสสเหลือพุทธคนเดียว นะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตอบจ.เรียบร้อยในขณะนี้เขาก็พยายามที่จะเข้ามา พอเข้ามาแล้ว มันไม่ใช่เฉพาะองค์กรการปกครองแม้ในวงการแพทย์ ที่โรงพยาบาลช้าง ที่วัดช้างให้ ที่โคกโพนะครับซึ่งก่อสร้างโดยทุนของ มูลนิธิหลวงปู่ทวด พอเปลี่ยนผู้อำนวยการเป็นมุสลิม ที่ท่านบอกว่าเอกลักษณ์พวกนี้เขาให้เอาออกหมด นะไม่เหลือแม้แต่หลวงปู่ทวดที่ให้เงินทุนมาสร้างโรงพยาบาลนั้น รูปหลวงปู่ทวดก็ถูกเชิญออก นะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเอกลักษณ์มันจะค่อยๆหายไป เพราะเขา หลายแห่ง เขาจะไม่ให้ เพราะ เคารพที่ธง มีหลายพื้นที่เริ่มแล้ว เพราะบอกว่าสีขาวนั้นเป็นศาสนาพุทธ นะฮะ เขาจะไม่ให้เริ่มมีการ ลุกเริ่มใส่ความคิดแล้วในขณะนี้เริ่มใส่ความคิดเข้ามาให้กับเด็กๆนะครับ เหลืออยู่อย่างเดียวคือการปิดล้อมทางการทหาร